นะคะหนูมันออก
โอ้ไหลออกมือนี่วะ
เฮ้ยหนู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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครบ
หนูหนูหนู หนูลูกหนู
มาแล้วมาแล้ว
คุบได้บ่
เอาไปบ่ได้เดี๋ยวครับ
ปากกาคุบบ่
อุ้ยสิกัดระวังเด้อ
หนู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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
จับหางมันจับหางมัน
จับจับจับ
กอดแขนมันดีเด้อ
มันเก่าหูตีแล้วเนี่ย
บ่
มันออก
ฮะ
มันออก บ่ได้อยู่ ออกทางนี้ได้ปะ เอ้าหายตี
นั่นเด้อ
ไอ้
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่วะน้ำเลยน่ะน้ำแมวเนี่ย
เอ้าเจอละ
เอาหายได้ตี โอ้ยว่าหายถั่ว
เว้ย
แม่หนูแล่นี้เลยตี
โอ้นี่นี่นี่
<laughs>
ได้แล้วครับพี่น้องเลยครับ
โอ้ ตัวแรกครับตัวแรก
ตัวแรก
นี่พาพี่น้องมากอกหนูครับ บรรยากาศ กำลังตั้งเครื่องครับพี่น้อง พาพี่น้องมา หาหนูเนาะเนี่ย
ไว้มันอยู่นี่
โอ้ควายอันเลยตัวนี้ นี่อันเลยนี่กำลังใหม่ๆเลยนี่
แม่นบ่จ้ะ
ว่าเป็นควายอันแล้วนี่ หูอันครับนี่ ฝั่งนี้ห้อยขวดใหม่ๆอยู่เนาะ ห้อยขวดหรือห้อยคน
ไอ้มา หาไอ้มาส่งหมู่บ้านนี่แหละ
นี่ไหมครับว่ามันหูอันเลยนี่ เห็นไหม
เนี่ยมันขวดใหม่ๆตัวนั้นอันด้วยตัวนั้น
อยู่ในนี่ละ
เวีย
เผาออกเบิดเลยจะหาหูเลยมัน
เวียมันอยู่นี่ตัวนี้ นี่มันขวดเศร้านี่ตัวนี้
มีไผมาห่างอยู่แถวนี้
ก็หางมันบ่ติด
นี่ครับ ห่างอ้ายเพิ่น
เผามันเลยครับ
ที่หวยมันนี่ครับนี่ของสร้างครับ บ่ได้มาลักไผดอก เสียดายหญ้าคาเนาะไปเฮ็ดไผ่หญ้าเนาะ แต่ว่าบ่หลายดอก จูดครับสิเผาไฟบัดนี้
ทางไฟช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟใหม่เตี้ยนเขานี่ปรับ500นะครับพี่น้องครับ
หน้าของบ่ได้ไหนไปหน้าคนอื่นเด้อ
น่า จะของนี้แล้วแล้วมันสิใหม่แล้วครับ
ผู้น้ำก็บ่ได้เดี๋ยวมาได้เลย แต่มันบ่ไหล นี่ครับเดี๋ยวเผา เอาให้มันเปลี่ยนไว้อันนี้ครับ เดี๋ยวสุมก่อน ไฟลุกแห้งอยู่ เดี๋ยวจะเผาไอ้เบิร์ดเลยครับทุกคน มันเป็นหญ้าที่แบบนี้ครับทุกคนมันบ่มีประโยชน์หรอกครับ มีประโยชน์แค่หญ้าคากับ หญ้านั่นครับ เพราะว่าเดี๋ยว ลุ้นน้ำกันครับมันสิมีหนูตัวเนาะคู่ซานี่เนาะผุนอ้ายมันก็เฮ็ดแนวกันไฟครับ ตาอ้ายเพิ่นเนาะครับ ไอ้หัวนะครับ เป็นแนวกันไฟเรียบ
ร้อยครับ ไฟใหม่ไปแบบนี้ใหม่จะเอานี่นะครับ หนูกำลังเก็บขวยใหม่ได้เนาะ หนูล่ามไปบ่ได้ บาดมือเจ็บๆไปหยาคาเนาะ ฟังคนนี้ไหวครับพี่ถ้าพี่ไม่ตัวหนูบ่ มีห้อยบ่ค่อยมีห้อยแดงปานนี้ แล้ว เห็นเขาเอาบาสุก้าไปยิงมันก็ออกเลย คนบางล้านกว่าคลิปนี้คนก็สิบางล้านกว่ากันนี่ ตัดต่อธรรมดาธรรมดาต่อกันลงเอาลงให้พี่น้องเบิ่งแต่มันหล่นละคนมาคลิปเลี้ยวๆนี่ละคลิปตัดต่อหลายเขาบ่เบิ่งดอก นี่ครับผู้นี้มันอันแม่พี่น้องแล้วที่พาจัดการ
นี่ก็ลม ไอ้น้องก็ไม่ได้มาบ่ เดี๋ยวเอาเฟี้ยงครับพี่น้องเฟี้ยงไปต่อกัน เดี๋ยวให้มันลามมันนี่ ยัดไว้เดี๋ยวมันจะลามมาครับ บรรยากาศทางผลก่อนทางบีบท่านใหม่เลยตัวนี้
ไว้เนี่ยหูแปลวมันอยู่น่ะแปลว
มันดีแต่มันไม่ค่อยมีเปลวมาข้างนอกไงมันมีแต่เปลวข้างใน มีหูเดียว ตอนนี้เคลียร์พื้นที่ครับทุกคน เครื่องมือบ่ทันได้มา สิงล่าหนู ทางนี้บ่มีขวยเผาบ่นี่
ฮะ
ทางนี้บ่มีขวยเผาบ่
เดี๋ยวก่อน
ทางนี้มันบ่มีขวยเผาบ่
บ่มีติ
มีแต่ทางนี้ โอ้เครื่องไดน้ำมาใส่เล่นเถอะ
ไม่
ตักบ่ไหวเนาะเมื่อยเนาะ
เมื่อยแล้วพอมึงเต็มหูแล้วมึงเผาคอยบ่
<laughs> ตอนนี้เตรียมหูตอนนี้ออกอีกดิ
เอ้ย
นี่ครับอุปกรณ์ล่าหนูเฮา ไปเตรียมมัน ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องครับ ครับสุมไฟสิเบิดตาแล้ว ครับ แต่ถ้าคุณต้องสิไปดับทางคุณเนาะต้องดับเหนือลมนะ ทางนี้ก็ดับแค่นี้ก่อน ติดตั้งเครื่องสูบอยู่ น้ำในสระก็พอดี
เดี๋ยวมันอยู่นี่เดี๋ยว
มาหลายคนครับ เดี๋ยวถ้านั้นต้องเอาน้ำไปกันหน่อยก่อน
แถวนึงพี่
ที่หูมันเต็มอยู่
อีกแถวนึงพี่
เห็นว่ามันโคตรใหม่ๆข้างบน
นี่อยู่นี่
เอ๊ะมันนี่
นี่ หูนี่ กำลังอ่านนี่เห็นไหมหูนี่
นี่
นี่
มันกดไม่ไหม้มองนี้นี่กำลังอันไปอยู่น่ะ
มันอ่านหูไว้อยู่นี่เห็นไหมอยู่นี่ เพราะว่ามันอ่านแล้วนี่ อ่านใหม่ๆอยู่นี่ขวดใหม่ๆ
อันไม่ไหม้เลยนี่
แต่ว่าต้องกลับมาเทิงคือเก่าเนาะ
บุญแล้ว เครื่องสูบน้ำมันซัดขึ้นพุ่นแล้ว
ให้มันไหลรัวๆลงมานี่อันนี้ก็อัดไว้เรียบร้อยแล้วหูใดมันออกก็อัด
มันเหนียนบ่มันเหนียนบ่ น้ำไหลลงขึ้นเลย
แม่นอยู่แต่ว่าเราต้องหูหมองว่าน้ำมันไปทางไหนก่อนเนาะอัดแล้วค่อยอัดเอาเฟียงอัดไหม นักล่า
แล้วจอคู่เนี่ยมันเขียน
นักล่าดอลลีซ่านะครับ
เลยหูนี่นะ
เดี๋ยวผมไปกันไฟก่อน
เขาก็ทาง
ยังไม่แล้วเลย
กล้าเฮ็ดได้เลยนี่
เจ้าของสร้างมากายบ่อยู่กายเฮ็ดได้ดิ
ไอ้กอกรู้แม่ตัวนี้
นะครับ
ปลาบ่เยอะ อ๋อปลาบ่ได้น้ำกำลังมา ไหนนี่เนาะ ท่านไหนลูกสาวอยู่ว่าติดน้ำคุณกันเนาะ ก็อยากหรอกปลามาลาพุ่น
สูบหนูครับสูบหนูอลังการเนาะ น้ำดันท่านได้ขึ้น มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้ว สูบหนูครับพี่น้อง
ตาลัดแถวมั แล้วว่ะ
เอ้ย จวด มันก็ไหลสายคือว่า เอาหุ่นแล้ว โอ้ สูบหนู
ไปเบิ่งทางพุ่นน้ำแน่พุ่น
มันอยู่ออกคู่ใดเนี่ยเท่านั้นแหละ
น้ำหา
เฮ้ยนี่หูหนึ่ง
เนี่ยคือว่าปีเดียวเลย
อันนั้นหูอันมันตัวน่ะมันได้ปิด
นี่เราบัดการนี่โอ้ย
ปิดน้อยเดียวหนึ่งมัน เอาเพียงบ่เพียงบ่
ดูแล้วครับนี่
เอานี่ไอ้น้อง
หูนี่เนี่ยหูมันนี่เนี่ย
เพียง อัดกับอัดเปียว
หูมันนี่เนี่ยจานนะแต่ว่า
ไอ้ บัวมันอัด
หาเพียงเดี๋ยว
โยนมาเพียงมาเนี่ย
โอ้ หลายแต่นอกบาท ตัวดีตัวเหรียญเลย
เอา
อัดบนนี้ครับทุกคน
เงียบแล้วบัดนี้
ไปปะ
คือบ่มา
บ่ออกเลยดิ
บ่เงียบกริบ
ยังวะ
ทางพี่มีเปียวมันบ่
ออกวะ
ตอนนี้ก็ได้หนูมาตัวเดียวครับทุกคน ครับ หนูนาโอ้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งครับมันเอาไปได้มันไปใส่บุ นี่ครับ หนูเอา สูบอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่มีตัวสักตัวเลย พอตัวเดียวนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจครับ คงสิบ่มีแล้วครับทุกคน โอ้มันตอนแล้วมั้ง บ่มีคนออกเลย
ฮะ
บ่มีมันก็สิไหลน้อยเดียวมันนั่นนะ ใครเฮ็ดแรกๆก็สิออกดีว่ะเบิ่งมันกลางคนอย่างหลาย สูบบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้
ห้องมันน่ะก่อก่อนเลยเนาะ
มันสิอูดก่อน
อูดก่อนอูดไว้ยังแบบกอกมัน